สวัสดีครับเพื่อนคน ไม่เจอกันนานเลย ก็ นี้เรียกว่าเป็นครบรอบ 1 ปีกว่าแล้วที่ผมทำ YouTube ครั้งแรกนะ ก็อยากจะมา revisit ไอเดียอะไรสักอย่างหน่อย นี่คือเรื่องการลับมีดนั่นเองครับปีที่แล้วผมได้ทำคลิป ลับมีดตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ในตอนนั้นเป็นการลับมีดโดยใช้หินลับมีดเบอร์เดียว ในกรณีที่มีดไม่ได้ สภาพแย่นัก คราวนี้ผมก็จะมาทำใหม่กับมีดตัวนี้คือ Gyuto Tojiro ครับ210เซนติเมตร เป็นมีดที่ลับยากขึ้นไปมากกว่ามีด ซันโตคุนิดหนึ่ง แต่ว่า อันนี้เราจะมาลับมีดตั้งแต่ 0 ถึง 100 A to Z 0 to hero เลยทีเดียว ก็เริ่มแรกอันนี้ผมจะใช้หินในซีรีส์ของ เขาเรียกอะไรนะ Shapton ทั้งหมดนะก็คือมีอยู่ 4 ก้อน มีสีฟ้า 320 1000 2000 แล้วก็ 5000 ครับ แล้วก็จะจบด้วย strop เป็นแผ่นหนังที่ทา compound ไว้นั่นเอง ก็ ถ้าไม่ค่อยได้ลับบ่อยเท่าไหร่เนี่ย ผมแนะนำว่าก็เริ่มจากหินหยาบ 320 เลย ชีวิตจะ มีความสุข Happy Tree Friend ขึ้นนี่เห็นนะเขียนว่าเป็น Coarse Stone เหตุผลก็คือว่าไอ้มีหินตัวนี้ครับ มันจะกินเนื้อโลหะไปได้เยอะมาก ทำให้ ตอนเราจับเบอร์เนี่ย อันนี้ผมเอาไปแช่น้ำนะ ง่าย ถ้าเริ่มที่หิน 1000 บางที ถ้าแบบไม่คุ้นไม่ได้ ลับมีดเท่าไหร่ก็รู้สึกแบบมันไม่เห็นกินเลยเลยอะไรเงี้ย จริง ๆ คือมันก็กินเข้าไปอยู่นะ เราแค่ มันน้อยจนเรายังสัมผัสไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นถ้าแบบกลัวไม่ชัวร์ก็ หินหยาบก็เลยก็ได้ครับ โอเค เราจะเริ่มแล้ว ก็การลับมีดเนี่ย ตรงที่ลับยากที่สุดคือตรงปลาย เพราะว่ามันจับองศายากมันมีส่วนโค้ง ช่วงที่ลับง่ายคือช่วงท้อง แต่ช่วงที่ชอบลืมลับคือช่วงตรงโคนนะครับ เริ่ม เหมือนเดิมที่เคยสอนไว้เป็นมุมประมาณเฉียง 30-45 นะ คราวนี้เนี่ยเทคนิคเดิมที่ผมคือให้ลากมีดเข้ามา แล้วก็ค่อยๆกดมีดลงนิดนึงจนเริ่มรู้สึกสลิปแล้วก็ยกขึ้นอีกที ถ้าคล่องแล้วไม่เป็นต้องเทคนิคนั้นครับ คือตอนจับแล้วลองเริ่มลับมีดอะ มันจะรู้สึกเลยว่าอันนี้สูงไป เพราะว่าแบบเหมือนกินเนื้อเราหายเยอะไป แต่ก็กดป้านไปก็จะรู้สึก ว่าแบบมันเหมือนมีสันขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นมุมองศาที่จับแล้วรู้สึกว่า ไอตัว คมมีดเดิมมันแนบกับหินลับมีดนี่พอดีตลอดเนี่ย แค่นั้นก็พอแล้วไม่จำเป็นต้อง ใช้เทคนิคอันแรกก็ได้ เทคนิคนี้คือใช้ความคุ้นเคยเนี่ยเราจะค่อนข้างแม่นกว่าด้วยซ้ำ อย่าลืมว่าเวลาจับให้เอานิ้วโป้งกดตรงฝั่งนี้แล้วก็สันเนี่ยนิ้วชี้กดตรงสันมีด ก็จะช่วยให้การ รับนี่ขององศาที่ขึ้น นิ้วต้องกดเลื่อนลงมาจากข้างบนตลอดนะครับ ก็คือตรงไหนที่จะให้รับเนี่ย นิ้วต้องกดไว้ อย่าไปกลัวมีดมันกินเข้าไปในเนื้อ ถ้าเรายกองศาพอดีนะ มันจะไม่ฝานเข้าไปในเนื้อนิ้วแล้วครับ มันจะไม่บาดนิ้วนะ แล้วก็เราออกแรงเฉพาะตอนขาขึ้นเท่านั้น เราจะไม่ออกแรงขาที่มันกินเข้ามาในเนื้อหิน โอเค สัมผัสดู โอเค ผมจะรู้สึกว่าตรงปลายนี้มีเบอร์ ก็คือเป็นเนื้อโลหะที่พับมาแล้ว ตรงนี้ไม่มีเบอร์เท่าไหร่ตรงโคนไม่ค่อยมีเบอร์ เนี่ยเป็นส่วนที่เวลาเรารับเราจะชอบ ออกแรงน้อยในช่วงโคน เพราะเหมือนอยากจะรีบกลับไปรับตรงปลายมีดนะ ก็เลยจะชอบขาด เวลาช่วงโคนที่จะรับทุกที โอเค เบอร์ไหมเบอร์ โอเค ตรงกลางถึงตรงปลาย เบอร์มาแล้วเดี๋ยวต้องโคนตรงนี้ขาดอยู่ ก็ขาดก็ทำไงก็ ทำต่อ คือถ้าคล่องแล้วเราก็ เลือกเป็นโซนๆได้นะ ไม่จำเป็นว่าแบบ ต้องเท่ากันขนาดนั้น แต่ก็ โอเค ใกล้เคียงความจริงแล้ว มีเบอร์ครบทุกด้าน ทำอย่างนี้อีกด้านหนึ่ง คราวนี้ เราจะไม่เปลี่ยนมืออย่างที่บอกว่าเราแค่พลิกมีด แล้วก็นิ้วโป้งจับตรงสันนิ้วชี้จะจับตรงโคนแทน แล้วก็ อันเนี้ยฝั่งเนี้ยรับยากกว่าฝั่งอีกฝั่งนึงเยอะมาก เพราะว่า มันสวนทางกัน แล้วมันต้องใช้นิ้วเนี้ยเหมือนเกี่ยว เพื่อให้กินเข้ามาในเนื้อหิน จะเห็นว่าตรงปลายเนี่ย เราจะรับเกือบ 45 เลย เกือบองศานี่จะไปทางด้านนี้มากขึ้น เพราะว่า ไม่อย่างนั้นมุมมันไม่ได้นะ คือถ้าอย่างนี้เราพยายามรับนี่คือแบบกินเนื้อ มีดเข้าไปกระจายเลย คือเหมือนกับ มันต้องใส่ความรู้สึกนิดนึงว่าเราจะทำมุมองศาประมาณเท่าไหร่ ที่มันจะสามารถรับมีดได้จน ไม่ผิดองศามันนะ อันเนี้ยอย่างองศาเนี่ยผมรู้สึกว่าจับได้ ตรงนี้ได้ ใช้ความคุ้นเคยเยอะนิดนึง อันนี้ ยากอยู่ แต่นี่เป็น revisit นะ หลังจากผมฝึกมาเยอะมันก็ พอเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ดูคลิป หลายที่ก็จะให้ลงมานี้ โอเค เจอเบอร์ตลอดแนว คราวนี้ หินตัวเนี้ย เป็นหินหยาบ เพราะฉะนั้นเบอร์ขึ้นง่ายมาก ตอนรับเบอร์นี่ให้ใช้แรงเบาๆสุดๆเลย คือ รับเหมือนปกติแต่ ออกแรงน้อยมาก แล้วก็ทำแค่ทีเดียว ยังไงนี่ปัญหาทั้งหมดก็กำจัดได้ไม่ได้ในหินเบอร์นี้ครับ เราต้องไปเบอร์ถัดไป อาจจะรู้สึกยังเบอร์อยู่เลย โดยส่วนตัวแนะนำว่า ช่างหัวมันครับ มัน อย่างน้อยได้เบอร์ขึ้นมาแปลว่าเรา เบอร์คือไอ้เนื้อโลหะที่พับอีกด้านนะที่ผมเคยบอก แปลว่าเรา รับมีดจนถึงตัว apex คือตัวยอดแล้ว เปลี่ยนหินได้เลย หินหยาบเนี่ย ขอเอาไว้เพื่อให้รับ ได้จนถึงค่ายอดนะแต่ว่าหินที่เราต้องใส่ใจ มากขึ้นมาอีกคือหินกลางคือเบอร์ 1000 อันนี้ก็เป็น Shapton เหมือนกันนะ โอเคก็ รับตามปกติเทคนิคเดิมครับตรงปลายนี่ถ้าลงมาใกล้มันจะ เราต้องยกขึ้นแต่ถ้ามันไปทางปลายนี่เราก็จะ ให้มีดมีความแหลมขึ้นทางนั้น ปกติก็ ยังไงก็ควรจะรันมีดผ่านหินอย่างน้อยสัก2รอบนะครับ เพราะว่าเป็นการเก็บคมเดิมที่ หินมันทำหินเบอร์หยาบมันทำให้มันเป็นรอยขีดข่วนนะถ้าขี้เกียจทำ หลายรอบนี่มันก็จะ ตัวคมมีดก็จะไม่สะท้อนแสงสวยงามนะโอ้โหอันนี้นี่เบอร์ขึ้นชัดเจนอีกด้าน นี้ก็ไปก็ อันนี้ก็ตอนเก็บก็ ประมาณ2รอบเหมือนกัน มือข้างนี้นี่ถ้าไม่ระวังในองศามีดจะเปลี่ยนง่ายมากนะเพราะฉะนั้น เน้นย้ำว่าให้ใช้มือซ้ายเนี่ยเป็นตัวหลักในการ ออกแรงและ control มีดนะส่วนมือขวานี่ แค่เป็นมือที่รักษาองศาไว้ให้ดีๆที่สุดนะครับ มือซ้ายเป็นตัวรับมีดนะ อันนี้ยังยืนยันอีกทีว่า มือที่จับมีดไม่ใช่มือที่ออกแรงมากครับแต่มือที่ โอเคเกิดเบลอขึ้นอีกด้านงั้นผมก็จะเก็บคม ด้านนี้สักทีหนึ่ง คราวนี้จากประสบการณ์นะถ้าผมลับมีด2ด้านแล้วเนี่ย ตัวหินเบอร์กลางเนี่ยผมจะชอบ เขาเรียกว่า เก็บคมแบบสลับด้านอย่างนี้เลยตั้งแต่หินเบอร์นี้นะครับ เพราะว่า ในความที่เราลับมีดเราก็จะมีความไม่ perfect ในการที่จะเก็บยอดนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น การที่เราสลับไปสลับมาอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่แบบ โอเคฉันพยายามจะเกลี่ยงานที่ทำ เน่าๆไว้นี่ให้ดีที่สุด ผมว่าถ้าผมยอมทำอย่างนี้ตั้งแต่หินเบอร์นี้ในหิน เบอร์ละเอียดถัดไปจะงานง่ายขึ้น เพราะว่าพอหินเบอร์ 2000 ขึ้นไปนี่มันจะเริ่มไม่ค่อยกินเนื้อโลหะแล้ว มันก็จะ โอเค เราก็จะรู้สึกว่าเบอร์หายไปทั้งสองรู้สึกว่าเบอร์หายไปทั้งสองด้านนะ เราก็ไปต่อได้ โอเค เบอร์นี้เอาออกไปแช่น้ำ 2000 จะเห็นว่ายิ่งเราเปลี่ยนหินเบอร์ละเอียดขึ้นเนี่ยครับ เราก็จะยิ่งทำงานกับมันน้อยลง คือหินที่ทำงานนานสุดน่าจะเป็นหินเบอร์แรกนะ พอหินหลังจากนี้มันก็จะเป็นเหมือนเอาไว้สำหรับขัดมันอย่างเดียวอันนี้เนี่ยโหจะรู้สึกว่าลื่นมาก เสียงนี่แทบจะแบบไม่มีเลยตอนรับนะ ก็ทำอย่างน้อยสัก3รอบนะ อันนี้เนื่องจากหิน Shapton เป็นหินที่ยิ่งเบอร์ละเอียดจะยิ่งแข็งนะครับเพราะฉะนั้น ต้องยิ่งออกแรงลดลงนะคือถ้าเป็นหินเซรามิก ของยี่ห้ออื่นที่ผมลองนะอย่างของ ซูเอฮิโร่ซีแดกเนี่ยอันเนี้ย หินจะรู้สึกว่านิ่มเท่าๆกันทุกเบอร์นะครับอันนั้นก็เลยจะออกแรง ใกล้เคียงกันทุกเบอร์ก็เป็นข้อดีอันหนึ่ง แต่ว่าหินอันเนี้ยมันจะแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นจะไปออกแรง หนักเท่าเดิมไม่ได้ครับเดี๋ยว คมมีดจะล้มหมด ข้อดีคือก็หินมันก็จะสึกช้านะก็เป็นหินที่ผมชอบใช้อยู่ โอเค ฝั่งนี้รู้สึกลื่นดีแล้ว ฝั่งย้อนล่ะ นิดนึง โอเคฮึบ เดี๋ยวคมอีกหน่อย นี่เราใกล้ถึงปลายทางแล้วนะ หินเบอร์สุดท้ายเบอร์ 5000 อันนี้เป็น หินที่ แพงเป็นอันดับ2มั้งที่ผมมี ก็ ข้อดีคือพอเป็นเบอร์ละเอียดเนี่ยหินมันจะสึกช้าลงแบบ อย่างมาก หินก้อนนี้เหมือนขนาด อ๋อโอเคผมทำผิดเอง โอเค อันนี้นี่แข็งเป๊กเลยเพราะฉะนั้น ต้องออกแรงน้อยสุดๆแทบจะไม่ต้อง ออกแรงในการถูเลยคือถ้าไปออกแรงเยอะในหินก้อนละเอียดเนี่ยนะครับ คมมีดจะแบบสลายร่างอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมส่วนใหญ่จะชอบแบบ รับแบบสลับเลยนะถ้าเป็นหินละเอียด เพราะว่าแบบเนื่องจาก เราไม่ได้ต้องการเอาเนื้อโลหะออกมากเราต้องการให้ คมมีดมีความมันเงานะครับ จุดประสงค์หลัก โอเคเก็บคมมีดก็คือ เป็นการ ลูดด้านหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ลูดเข้าหาตัวรักษาคมมีดไว้อย่างนี้นะครับ ทำประมาณ 10 ถึง 20 ทีนะผมไม่ค่อยได้นับมันเท่าไหร่ บางทีก็น้อยกว่านั้นแหละไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอก อันนี้ก็เป็นกึ่งในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือถ้าเสร็จ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองฝานกระดาษกันดู โอเคเหมือนจะคมอยู่ โอเคได้แล้วครับก็คืออันนี้ มีดตอนแรกคือคมจะค่อนข้าง สะดุดกว่านี้นะผมก็ลืมให้ดูมีดตอนก่อนลับนะคือมันมีคมที่สะดุดเพราะผมไปสับไก่แล้วมัน มันไม่คมถึงกัน โอเค คราวนี้เนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่านี่มันสุดยอดแล้วแต่จริงๆมันยัง ขาดขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ honing คือนี่เป็นแผ่นหนังนะถ้า honing แล้วส่วนใหญ่ก็จะ โคตรคมในทันทีหลักการคือผมจะใช้ก็คือ รูด ไปทางคม ก็คือย้อนคมอย่าให้ ไอตัวมีดเนี่ยกินเข้าไปในหนังเลยค่ะต้องหนีจากคมเสมอนะอันนี้คือ ไม่มีเทคนิคอื่นต้องเทคนิคนี้นะแต่ทิศทางว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็เรียก J stop ก็คือเป็นตัว J ขึ้นไปก็ได้ หรือว่าจะ วิ่งไปเลยก็ได้อย่างนี้ ปกติขั้นตอนนี้ไม่ค่อยจะต้อง สนใจเรื่ององศาแม่นมากนะครับมันเหมือนเป็นการแค่กำจัด เศษโลหะที่ยังค้างอยู่ตรงปลายนะเพราะฉะนั้น ก็ทำสัวๆไปได้นิดนึงไม่ต้องใส่ใจมาก ขั้นตอนนี้ไม่ critical เท่าไหร่ คือยิ่งพอทำไป หลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันลื่นมันไกลอะไรเงี้ยนั่นคือถูกต้องละ ก็คือเราต้องให้รู้สึกว่ามัน แทบไม่มีแรงต้านเวลามันวิ่งบนแผ่นหนังนะครับ แต่อย่าเปลี่ยนองศาไปมานะคือแบบถ้าไปพลิกมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปก็ เสร็จครับคมมีดก็ไม่ได้อยู่ดีมันก็ต้องใส่ใจนิดนึงอยู่ดี โอเค ดูสิ ก็ อ๋อดันมีน้ำนะมีดก็เลย โอเคอันนี้ผมรู้สึกค่อนข้าง satisfy นะ ในแง่ที่ความคมมัน จับกระดาษดีได้ จริงๆผมมีหินและมีดอีกเบอร์หนึ่งชื่อ C-Lac เบอร์ 8000 นะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ก็คือถ้าผมใช้มีดอันนั้นเนี่ยแล้วก็ตามด้วยใช้หินอันนั้นแล้วก็ตามด้วย ไอตัวแผ่นหนังอีกก็จะรู้สึกว่ามันคมหนักยิ่งกว่า โอเคนี่ก็จบขั้นตอนการลับมีดครับคือ มีหินลับมีด4 ก้อน แล้วก็ตามด้วย แผ่นหนังแล้วก็จบงาน โอเคไม่รู้ว่าคลิปนี้จะช่วยอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมรู้สึกว่าอาจจะกากกว่าคลิปที่แล้วนะแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นขั้นตอนว่าถ้า เรามีหินลับมีดครบนี่มันก็จะ เป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นนะโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ